ไม่เขา
ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
บอกคุณหมอโฆษณา
อ๋อ
ลูกสาวให้ดูคลิปอ่ะเขาบอกว่าคุณหมอโฆษณาอย่าไปเชื่อ
เออ อ๋อไป อยากรักษาแต่ไม่ยอมมาทำไมอ่ะเดี๋ยวนะ
ไม่ยอม ไม่ยอม
ไม่ค่อยเชื่อคนเท่าไหร่นะ
ไม่ค่อยเชื่อใช่ไหมไปจ้างมาใช่ไหม
ใช่เขาบอกว่าจ้างมา
ไปจ้างมา อ้าวแล้วยังไงวันนี้ทำไมถึงมาเองอะฮะ อยาก
ไม่ไหวแล้วใช่ไหมลูกสาว
ไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ไม่รอดแล้ว
ดูมาหลายปีแล้วไม่ไหวแล้ว
ค่ะ
ไม่ไหวแล้ว
หาหมอมาเยอะแยะเลย
เออจ้างก็จ้างจะมาแล้ว
ไม่ไหวแล้ว จะมาแล้ว
ใช่ไหม
จะมาสุดท้ายนี่แหละ
ขำ
มาหาเป็นคนสุดท้าย ดูมาเป็นปี คิดว่าไปจ้างก็มาโฆษณา
ไม่ใช่
นี่มาหาคนสุดท้าย
ขำไหมคุณหมอขำไหมเนี่ยเราก็ว่าโอ้โหแม่นี่สุดยอดเราฟังบอกอะไรแม่ก็จะโฆษณาได้ยังไงอย่างเงี้ย
ใช่ สุดยอด มาไกลนะเนี่ยบ้านอยู่ไหนครับ
อยู่บุรีรัมย์เนี่ย
และนี่ปวดเข่ามานานหรือยัง
3 ปีแล้ว
อายุเท่าไหร่ละ
87
87แต่ยังคิดว่าตัวเอง 60 อยู่
อยากได้
นะในหัวยังคิดว่า60
60
วันนี้ต้องฉีดไหม
ฉีด
ฉีดใช่ไหม
สองข้างด้วยนะ
ฉีดอันนี้นะไหนตัวเองลองลุกให้หมอดูหน่อยสิว่าลุกไหวไหม
ลุกไหวไหม
ว่าเป็นยังไงมั่งไหนลองดูสิ
ต้องไม่เท้าว่าง
โอ้โห
ต้องไม้เท้าบ้าง
ไหนลองพอเดินสัก9 2 9สิครับผม
เดินที่คุณแม่ เดินได้อยู่
โอเคพอก่อนคุณยายค่อยๆ
พอแม่ถอยมา
มานั่งก่อนนะนั่งก่อนนะ
ถอยมานั่งก่อน
งั้นเดี๋ยววันนี้จะช่วยที่หัวเข่าให้นะเดี๋ยววันนี้ขอฉีดเลือดหน่อยนะ
ค่ะ ค่ะ
ยอมหน่อยนะ
ย่อ
โอเค
ยอม
ยอมแล้ว เรียบร้อยแล้วนะคุณยายเป็นไงเบาลงไหม
ค่ะ เบาลงเยอะ
เบาลงเยอะเลยเนาะเบาไหมเนี่ย
เดินจากนั้นมาได้
เออ
ไอตอนอยู่บ้านนี่ต้องเอาสี่ขา
เออ ไหนลองยืนดูสิลองยืนให้หมอดูเองเนี่ย โอเค เอาละ ไหนลองเดินให้หมอดูสิเดินเดินได้เดินยังไงเลย เบาไหมคุณยาย
เบา
นะ
เบา
แล้วตกลงเนี่ยนะถามหน่อย อันนี้ของจริงหรือจ้างมาเนี่ย
ของจริง
ตกลงไม่ได้จ้างมานะ นี่ดูมาเป็นปีไม่ยอมมานะ